เอิงเอิงเออชาเอิงเอย ขอบคุณชสอที่เปิดเวทีสร้างก่อนวัตกรรมให้ วันนี้ครูชัยนาทนับว่ามีโอกาสดีเหลือหลาย เรามาหลายชีวิตโดยท่านสมควรทองฤทธิ์ท่านประธานใหญ่ ได้เสนอนวัตกรรมที่ร่วมคิดร่วมทำแล้วแก้ปัญหาได้ แพ้ชนะละไม่สำคัญแต่ที่สุดยอดนั้นคือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไง วันนี้จะนำเสนอ วันนี้จะนำเสนอคือ Magic Mirror Online ขึ้นต้นด้วยวัฒนธรรมแบบไทยๆนะครับ หลายท่านคงอยากรู้นะครับว่าวัดของเราใน Magic Mirror เป็นยังไงนะครับ เพียงจากตรงนี้ Magic Mirror Online ที่ไปที่มานะครับถามว่าเราทำมาค่อนข้างเยอะนะครับมาจากปัญหาล้วนๆครับ ปัญหาจากสมาชิกที่สะท้อนเข้ามาจากหลายช่องทาง Mouth to Mouth บาง small letter บางอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะนะครับปัญหาแล้วก็สรุปที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่สมาชิกมาไม่ได้อย่างใจคือปัญหาทันที จะถูกหรือผิดเขาไม่สนใจครับ เพราะจะสะท้อนกลับมาอย่างเราอย่างแน่นอนเพราะปัญหาต่างๆเหล่านี้สะท้อนกลับมามุ่งมาที่เจ้าหน้าที่เราเป็นอันดับแรก เพราะเราก็มาคุยกันนะครับว่า สมาชิกเขา feedback กลับมามีปัญหาอย่างนี้เราจะทำยังไง นะครับเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าจริงไหม เจ้าหน้าที่เราหนึ่งครับความแตกต่างระหว่างบุคคล เกิดแน่นอนทุกที่ทุกองค์กรครับไม่เท่ากันตราบใดที่นิ้วทั้ง10นิ้วไม่เท่ากัน มันต้องเกิดความแตกต่างระหว่างบุคคล อีกอย่างความเป็นเอกภาพครับ สมาชิกก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่แต่ละคนแต่ละคนบางคนพูดเก่งบางคนพูดมากบางคนพูดน้อยมันมีความแตกต่างกันนะครับก็มีปัญหาและที่สำคัญอย่างยิ่งครับพาราได นี่ฝังรากลึกมากับสหกรณ์โดยเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ พาราไดนี่คืออะไรครับ เจ้าหน้าที่กลัวกรรมการ กรรมการกลัวใครครับ สมาชิกเพราะกลัวเขาไม่เลือก และสมาชิกกลัวใครครับ กลัวเจ้าหน้าที่กลับไปกลัวกู้ไม่ได้มั่งทำอะไรไม่ได้นี่คือพาราไดที่ฝังรากลึกแล้วเราจะแก้ยังไงและเป็นเรื่องที่แก้ยาก เราก็มาคุยกันครับว่า ในเมื่อเขาพุ่งเป้ามาที่เราเราก็ต้องดูแลแก้ปัญหากับในสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะแก้ใครได้ เราใช้หลัก QC ครับ กรรมการเราไปแก้เขาได้ไหม สมาชิกแก้เขาได้ไหมไม่ได้ เราก็มาคุยกันว่าเราแก้จากพวกเราดีกว่านะครับ แต่ถามว่าผมผู้จัดการ เขาจ้าง4 ปีเข้าไปปรับเปลี่ยนเลยได้ไหมไม่ได้ครับต้องหา back แล้ว back ที่ดีที่สุดคือใครสมาชิกครับเขาทำการสำรวจความพึงพอใจเลยนะครับความพึงพอใจที่ปรากฏออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่คือสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ถ้าออมทรัพย์จริงๆปัญหาอันดับหนึ่ง น่าจะเป็นฝ่ายรับฝากเงิน แต่ทำไมไปอยู่ที่ฝ่ายสินเชื่อ เพราะปัจจุบันเป็นสหกรณ์กู้ทรัพย์นะครับกู้มากกว่าออมปัญหาก็เลยไปที่ ฝ่ายสินเชื่อเป็นสำคัญ เมื่อเกิดจากฝ่ายสินเชื่อเราก็มาดูว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับเราจะแก้จากฝ่ายสินเชื่อยังไงเราคิดกันจะสร้างนวัตกรรมหลักสำคัญที่สหกรณ์ทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดนะครับเราใช้หลักธรรมาภิบาลการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบประสิทธิภาพประสิทธิผลต้องเกิดขึ้นและสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนวัตกรรมที่เราทำ เราพยายามใช้หลักคิดว่าลงทุนน้อย ผลตอบแทนมากแล้วมาจากการมีส่วนร่วม แล้วเรามองแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนลักษณะผงเข้าตาจะให้ใครมาเคลียร์นะครับเราเคลียร์เองยากเพราะฉะนั้นต้องเอาคนอื่นมาเพราะฉะนั้นคนอื่นที่จะดีที่สุดคือใครครับสมาชิก สมาชิกเปรียบเป็นกระจกวิเศษที่จะสะท้อนว่าเราเป็นยังไงเรามีปัญหาไหมเราหลงตัวเองหรือเปล่านะครับนี่คือหลักคิดเพราะฉะนั้นเราก็สร้างจุดเริ่มต้นง่ายๆครับหนึ่งเราอยากได้ความพึงพอใจให้สมาชิกถูกใจมาแล้วเขายิ้มกลับไปนี่คือสิ่งสำคัญนะครับและส่วนสำคัญอีกอย่างที่เราพบเห็นคือเวลาในการให้บริการนี่ฝ่ายสินเชื่อแล้วบอกเฮ้ย10 นาทีพอแล้วคนหนึ่งสมาชิกเข้ามา น่าจะพอนะครับเราก็ดำเนินการตามนี้ไปตั้งเป้าหมายไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มทำ นะครับนวัตกรรมเราคิดค่อยๆเริ่มทำเราจะเป็นพระเอกหรือตัวโกงนะครับ ถ้าเป็นพระเอกผมเข้าไปใหม่ๆต้องค่อยๆเล้าโลมครับจีบสาวเริ่มจากอะไรครับ เด็ดดอกไม้ใบหญ้าจับมือถือแขนโอบไหล่ไซซอกคอต่อไปยังไงก็เป็นขั้นตอนไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะลิเกจะเห็นไหมครับว่าตัวโกงเจอนางเอกจะบอกว่าไง ถ้าไม่ยอมเอ้ยจะปลำเอ้ยจะปลำให้นำใจ ท่านจะเป็นตัวโกงหรือพระเอก เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยทำครับ ทำโดยให้เขาคิดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแบบที่เราทำส่วนใหญ่เน้นลดเวลาก่อน ลดเวลาการให้บริการนะครับเราก็ทำในปี57ไปนะครับนี่ครับผลเฉลี่ยออกมาเจ้าที่สินเชื่อมี4คนเห็นไหมครับความแตกต่างระหว่างบุคคลเรามองภาพชัดเลยเจ้าที่เราเป็นยังไง นะครับ ผลเฉลี่ยออกมาได้ 11.76 นาทีต่อรายแต่ว่ายังสูงกว่าที่เราตั้งเป้าหมายเยอะ เราก็พัฒนาต่อไปนะครับปี58ก็มาคุยกันปรับเริ่มความเข้มข้นในการประเมิน มีการระบุชื่อลงไปนะครับมีการให้ข้อคอมเมนต์ออกมา มีความเข้มข้นขึ้นแต่รูปแบบแล้วก็เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเขามานั่งเขียน แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาอาจจะเกรงใจครับก็เปลี่ยนใหม่เขียนเสร็จเอาไปใส่กล่องที่รับความคิดนะครับเราก็ทำในปี58นี่ก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องมา พอปี58เรามาประเมินครับผลความพึงพอใจมันได้ถึงร้อยละ 81.64 เขาเริ่มมีความพึงพอใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาการทำงานพัฒนาขึ้น ต่ำกว่า 10 นาทีที่เราตั้งเป้า แต่ท่านสังเกตไหมครับว่าคนที่ 2 จากเดิม 23 นาที ก็ยังอยู่ 16 นาที คนที่ 4 5 นาทีก็ยัง 5 นาทีอยู่อย่างนั้น นี่คืออะไร คือลักษณะที่เราต้องเจาะลึกลงไปว่าเกิดเพราะอะไร อย่างคนที่ 2 ผม พูดเก่งมาก สมาชิกไปชักแม่น้ำตั้ง 5 สมาชิกหลับพอดี กว่าจะได้1รายเห็นไหมครับ เราก็จะรู้ปัญหาแล้วก็ปรับแก้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนปี 59 จาก Magic Mirror ธรรมดา เราต่อคำว่าออนไลน์ลงไป รูปแบบก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับ จากรูปแบบถามว่า Magic Mirror ออนไลน์ของเราตรงนี้เป็นยังไงนะครับ การพัฒนาคือเราต้องการให้สมาชิกเกิดความสะดวก ไม่ต้องเกรงใจครับ ประเมินเสร็จเรียบร้อย มารับบริการเสร็จว่ากลับไปบ้าน ก็สามารถที่จะประเมินได้ ไม่ต้อง face to face ไม่ต้องเผชิญหน้า ลดความเกรงใจ แล้วเราจะได้ข้อมูลอะไรจริงๆจังๆที่กลับคืนมาในสภาพที่แท้จริง และที่สำคัญนะครับ ก็จะเห็นว่าเราต้องรองรับนโยบายประเทศไทย 4.0 นะครับชัยนาทสมาชิก 5,000 กว่าคน มีระดับเกษียณแล้ว 1,600 คนครับ อีกต่อไปก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะสวจะสูงขึ้น และสวกับเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันในตัวอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่ง Service Mind ตรงนี้เราจะเน้นมาก เพราะปัจจุบันนี้สังคมบีบครับ ไปธนาคารเดี๋ยวนี้ไปถึงยกมือไหว้ เสร็จแล้วก็ไหว้นะครับ ขอบคุณโอกาสหน้ามาใหม่เห็นไหมครับ เราก็ต้องปรับตัวนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ครับ เป้าหมายทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ความพึงพอใจ80%เป็นมาตรฐานนะครับ ในเรื่องของสมาชิกเข้ามาใช้ระบบนี้เราตั้งเป้าว่าไม่ต่ำกว่า 200 คน สมาชิกเข้ามาไม่ต่ำกว่า 200 คนต่อปีนะครับ 200 ครั้ง แล้วก็ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คือตรงนี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เป็นขั้นตอนในการที่เราให้ท่านรับชมขั้นตอนการทำนวัตกรรมจากน้องเบิร์ตของเรานะครับ
ต่อไปนะครับก็จะแนะนำ การนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการขั้นตอนการเข้าใช้บริการนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์สหกรณ์เราจะประชาสัมพันธ์ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีใน Line Official แล้วก็ใน Line ใน Facebook นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์สหกรณ์ อันนี้เรา search สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทใน Google ก็ได้นะครับ ต่อไปนะเข้ามาในส่วนของ โฆษณานะครับ จะอยู่ตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็เลือก Magic Mirror Online ก็จะเข้าในส่วนของแบบสอบถาม Magic Mirror Online นะครับ ในส่วนแรกเลยก็จะเป็นส่วนของสมาชิก ให้เลือกเพศ เลือกอายุ แล้วก็ประเภทของสมาชิก อันนี้ท่านมาใช้บริการอะไรบ้าง ก็มาสามัญนะครับ แล้วขอคำปรึกษา หมายเลขโทรศัพท์นี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วกดถัดไป เสร็จปุ๊บก็จะมาในส่วนของท่านรับบริการจากเจ้าหน้าที่คนใด ผมเลือกผู้การพนมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แบบประเมินตรงนี้ ก็ให้ตามความพึงพอใจเลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็สามารถเสนอ ความคิดเห็นได้นะครับ แล้วก็ส่งเป็นอันเสร็จ การเข้าใช้ในระบบของคอมพิวเตอร์นะครับในเว็บไซต์ ต่อไปก็จะมาเป็นของส่วนของที่ผมโฆษณาไว้เป็น QR code นะครับ เราจะใช้ QR code นี่ ยัด URL ของแบบสอบถามนี้เอาไว้นะครับของ Magic Mirror โดยเข้าไปที่ Line นะครับ เข้าไปที่ Line โปรแกรม Line นะครับ ก็จะเข้าไปในการเพิ่มเพื่อนปกติก็เข้าไปที่ Friend แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกตรงข้างบนมุมบนขวานะครับ แล้วก็จะเห็น QR code แล้วก็เลือก QR code ไป จากนั้นเราก็แพนกล้องไปที่ QR code ที่ได้รับกันไปนะครับ ได้แล้วเรากด Open เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้ามาที่หน้าเดิมที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมแอบไปจิก รูปภาพที่ ชุมนุมสหกรณ์เขาใช้ โดยถ่ายรูปเอาไว้นะครับ เราจะใช้อันนี้ได้ยังไง เราก็คือว่าเข้าไปที่ LINE เหมือนกัน โดยเข้าไปที่ LINE เลือก QR code ปกติที่เราแอดไลน์มาตะกี้นี้ ในส่วนช่องข้างล่างนะครับ ด้านซ้ายล่างจะเขียน อุปกรณ์ เราก็เลือกรูปที่เราถ่ายไว้ มันก็จะสแกนให้เราอัตโนมัติ กด Open เรียบร้อย ก็ ต่อไปมอบให้หน้าที่ผู้การพนมต่อนะครับ
ครับนี่คือขั้นตอนนะครับเวลาอาจจะ เร่งรีบไปนิดนึงแต่มีรายละเอียดตั้งแต่หน้า 77 เป็นต้นไปนะครับสามารถทดลองทำได้นะครับอย่าลืมว่าหลวงปู่สุข 99 องค์รออยู่นะครับช่วยทำด้วยนะครับคราวนี้จากผลที่เราทำไปนะครับตรงนี้ก็ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ ฉะนั้น สิ้นปีเราทำในรอบ 10 เดือนนะครับก็มีผู้สมาชิกที่เข้ามา ในระบบของเรานี้ทั้งหมด200 กว่านะครับก็เกินเป้าหมายที่เรานั่นไว้แล้วความพึงพอใจของเราก็สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้80%นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนจะเห็นว่าใครเข้าไปสหกรณ์ทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดเจ้าที่ที่เคยถูกบ่นนะครับครูต้องจะถามว่าเอ๊ะเจ้าที่ไหวเป็นไหม เดี๋ยวนี้ไหว้หมดครับไปถึงไหว้เสร็จแล้วเหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับออกมาก็ขอบคุณไหว้นี่คือสิ่งที่ปรับเปลี่ยน ในทางที่ดีขึ้นเป็นประโยชน์ทุกภาคส่วนครับได้ประโยชน์หมดโดยเฉพาะสมาชิกมีส่วนร่วมมีความพึงพอใจในฐานะเขาเป็นเจ้าของ นะครับเจ้าที่เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้การเผยแพร่ผลงานของเราก็มีเยอะนะครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้าไปศึกษาดูงานกับเราโดยเฉพาะกรรมการประกวดสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคก็ไป2 ชั่วโมงครึ่งครับติดตามขอดูโครงการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็มีหลายหน่วยนะครับที่เขาไปศึกษาดูงานนะครับ ปัจจัยสู่ความสำเร็จครับความเข้าใจความชัดเจนระหว่างสมาชิกและที่สำคัญอย่างยิ่งผู้ที่จะเข้าไปรับการประเมินต้องเปิดใจเพราะว่ากระจกนี้คู่กับคนสวย คนสวยชอบดูกระจกครับแต่คนขี้เหร่ไม่อยากดูเพียงถ้าใครคิดว่าถูกคอมเมนต์ไม่ดีรับไม่ได้ อย่าเพิ่งเข้าไป ต้องเปิดใจยอมรับรับที่เขาจะติเพื่อมาพัฒนาต่อไปนะครับ อนาคต เรากำลังเอามาทดลองวันนี้ เพื่อที่จะให้สมาชิกเราจะมีการมอบรางวัลให้กับสมาชิกในแต่ละปีละปีเพื่อดึงดูดให้สมาชิกเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นจุดที่เราจะนำไปพัฒนาวันนี้เพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับลองเข้าไปใช้แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะมานะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนวัตกรรมเกิดจากเจ้าหน้าที่น่าจะมีผลสำเร็จได้อย่างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับตัวนะครับการปรับตัวทุกอย่างเราจะต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงแต่อย่าลืมนะครับว่าเราปรับตัวยังไงต้องไม่ลืมรากเหง้าความเป็นสหกรณ์ของเราเราต้องปรับตามกำลังของตัวเองเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสุดท้ายนะครับในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ